ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อหารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ
อ่า หวัดดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ช่างหนุ่มเด้อจ้ะที่ว่าฝากพี่ฝากน้องไว้นะจ้ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้ด้วย เพื่อมีรถใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนพี่ๆน้องๆจ้า รถก็เป็นรถตามบ้านนอกเด้อครับผมตามสภาพสภาพดีเบิ่งไม่ดีเบิ่งก็ว่ากันไปจ้า วันนี้ก็ มานำเสนอหน่อยคันหน่อยเด้อครับผมเพิ่งได้มา ได้ โซนิค ครับผม เล่มมีชุดโอนมีเด้อครับเล่มมีชุดโอนมีบัตร บัตรประชาชนแล้วก็เล่ม ขาดเกินต้องจดใหม่เด้อครับผมแต่ว่ารถมือเดียวออกห้างคันนี้ มานำเสนอคือสภาพดีมากครับผม ถ้าเทียบกับรุ่นกับปีนะครับผม สภาพ จะมีอีลุงตุงนังก็จะเป็นสติกเกอร์เป็นอะไรหลายๆหน่อยครับผมนี่เบาะขาด จ้ะคือรถมันนานแล้วจ้ะ ต้องไปเก็บงานเพิ่มเติมเอาเด้อถ้าเผื่ออยากรออยากสวยจ้ะ ไปขับขี่ไม่อะไรขึ้นหมดเด้อจ้ะเกียความร้อนเกียน้ำมันแต่ว่าไม่มีแบต ตามสภาพครับก็มีหมองมีผุ มีขึ้นสนิมมีมีมีแตกมีหัก จ้ะ แต่ก็ได้เดิมจ้ะ เดิมเดิมขบูเดิมกองเดิม อุปกรณ์ในรถอยู่ครบหมดจ้ะ เกียร์โยงเออเกียร์เดิมนี่จ้ะนี่ อันนี้พักเท้ารุ่นนี้พิเศษหน่อยครับเป็นปอกมือ เขาก็ทำใช้งานนิ่มดีจ้ะเครื่องโอเคจ้ะ แต่ว่าตามสภาพเด้อครับผมนี่ขอบล้อ หนึ่งจุดหก เป็นของแท้มาก็รถจ้ะ รถรถขี่ตามบ้านนอกตามสภาพสติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่จ้ะ ฝาปิดหม้อน้ำไม่มีมาเด้อครับผมแบตเตอรี่ ไม่มีมา มีรอยหัวเทียนสองสามหัว ประมาณนี้ครับผมหารถเดิมๆใช้งานก็ ทักได้ถามได้จ้าไม่น่าผิดหวังจ้ะ ก็เธอเดิมยัง ไม่มีร่องรอยการแต่งสักอย่างเลยจ้ะ หน้ากากมีแตกมีหักไอ้นี่ก็ลอยหา หาผ้าปิดเอาเด้อครับผม น่าจะดังจะหลวมพวกมุดมันมันรุดหายเขาก็เลยทำให้มันเงียบอะจ้ะ เบรกมีแต่เบรกหน้าจ้ะ เบรกหลัง ปั๊มน่าจะเสีย ลูกยางตายเนี่ยเดิมๆหมดจ้ะ ขอบอยู่หมด หาใช่อยู่หรือ หาไปปั้นก็ จะไม่ผิดหวังเด้อจ้ะ ไม่มีรอยขันรอยถอดมีแต่รอยสนิมรอยรอยรอยอะไรนี่แหละจ้ะ ปอกแฮนด์รอยเปลี่ยนมากระจกไม่มีมานี่จ้ะ อ่ะสตาร์ทฟังเสียงโชว์สาวให้ดูจ้ะ ไม่ควันเด้อครับผม โอเคระบบฟืนระบบไฟ ไม่ขึ้นครับผม ไม่สี่หมื่นกว่าโลอยู่เลยอ่าถือว่าถือว่ายังวิ่งไม่ไม่ไม่เกินไปครับผมไม่โหดเกินไป แต่หาใช้งาน เครื่องเครื่องมีหอน หอนเฟืองครับเด้อครับผม แต่ว่าท่อนบนมีน่าจะดังวาวดังบ้างเล็กน้อยแต่ว่าเครื่องนิ่มดี ไอ้ลองขับขี่ก็โอเคจ้ะ ติดง่ายจ้ะ อ่ะตามนี้เด้อครับผมพี่น้อง หอนเฟืองครับตัวนี้จ้ะ อาการประจำตัวโรคประจำตัวของ Sonic อยู่เลยจ้ะ อ่ะประมาณนี้ครับผม ซีลมูนี่น่าจะรั่วจะซึมเด้อครับผมมีรอยเยิ้มมีรอยอะไรอยู่กับฉีดน้ำฉีดอะไรให้นี่จ้ะ รถมันนานมันเก่าจ้ะ อ่ะเผื่อชอบเผื่อสนใจใครอยากปิดก็ทักมาได้ถามมาได้เด้อจ้ะ ช่างหนุ่มครับผมคันนี้เปิดราคา คันนี้ขอ เจ็ดพันห้าเด้อครับผม จ้ะ ใครพร้อม ใครพร้อมปิดก็ทักมาครับผมจ้ะ เดิมดีจะเดิมดี โอเคครับผม ก็แล้วก็ขอบคุณ FC ที่ปิดเทหน้าให้มาเช่าเด้อครับผมผมลงขายเมื่อคืนนี่ คันอื่นก็พอมีขายอยู่เด้อ อันนี้ Sonic เดี๋ยวส่งพี่น้องนครสวรรค์ให้จ้าเซ็ตหมดแล้วจ้ะ จ้ะ Sonic สามพันห้าแต่ว่าก็จบอยู่หมื่นนิดๆแล้วจ้ะ เก็บงานให้ใหม่ทั้งคัน โอเคเด้อครับผมคันนี้ก็มาเมื่อคืนเผื่อชอบเผื่อสนใจก็ขับขี่ได้แต่ว่าควรต้องไปปรับตั้งควรไปเช็คอีกจักหน่อยนึงจ้า หรือจะให้ทำให้ก็ได้ก็ค่อยว่ากันครับผมอ่ะวันนี้ อ่ารถชุดนี้ก็ลงขายให้ไปดูเมื่อคืนเด้อครับผมถ้าสนใจคันไหนยังไงก็ทักได้ถามได้จ้า ช่างหนุ่มเด้อจ้ะ มือสองตามสภาพเด้อพี่น้อง เอา หน้าบ้านก็กำลังเก็บงานให้พี่น้องอยู่เด้อครับผม ขอบคุณมากที่ไว้ใจใช้บริการ ครับผม ช่างหนุ่มครับสวัสดีจ้า